หลวงพ่อขาวศักดิ์สิทธิ์ วัดนิมิตรเก่าแก่ สง่าแท้ราชมงคล ยอดไก่ชนเหลืองหางขาว งามพริ้มพราวบึงแม่ระหัน สุดอัศจรรย์หลวงพ่อสุข ตำบลบ้านกร่าง เดิมชื่อบ้านต่าง เนื่องจากมีต้นต่างขึ้นอยู่ประมาณ 2-3 ต้น ต้นใหญ่โตมาก ให้ความร่มรื่น เป็นที่พักของผู้เดินทางและพวกสัตว์เลี้ยง เป็นสถานที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน เจ้าของสัตว์ที่นำมาซื้อขายด้วย จะติดกระดิ่งผูกคอไว้ เมื่อวัวควายเคลื่อนย้ายเดินไปมา จะได้ยินเสียงกริ่งกริ่งกรางกรางอยู่ตลอดเวลา บ้านต่างที่เคยเรียกกัน จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านกร่าง จนถึงทุกวันนี้ ตำบลบ้านกร่าง มีเนื้อที่ประมาณ 73.90 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 46,187 ไร่ และมีประชากรทั้งหมด 12,177 คน ไม่รวมประชากรแฝง ประชากรส่วนใหญ่ทำการเกษตร เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม ขณะเดียวกัน บางพื้นที่ปรับเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่อยู่อาศัย มีหมู่บ้านจัดสรรขึ้นเป็นจำนวนมาก เกิดบริษัท ห้างร้าน โรงงาน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ การค้า ดังจะเห็นได้ว่า พื้นที่ของตำบลบ้านกร่าง มีสภาพกึ่งเมือง กึ่งชนบท มีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่าง เดิมเป็นสภาตำบลบ้านกร่าง ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่าง ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2539 องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่าง ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านกร่าง อำเภอเมืองพิษณุโลก อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองพิษณุโลกไปทางทิศตะวันตกประมาณ 9 กิโลเมตร ใช้เส้นทางถนนสิงหวัฒน์สายพิษณุโลกสุโขทัย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 มีทั้งหมด 12 หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ 1 บ้านเด่นโบสถ์ หมู่ที่ 2 บ้านกร่างเหนือ หมู่ที่ 3 บ้านกร่าง หมู่ที่ 4 บ้านกร่างน้ำอับ หมู่ที่ 5 บ้านกร่าง วังป่าหญ้า หมู่ที่ 6 บ้านกร่างนอก หรือบ้านกอก หมู่ที่ 7 บ้านกร่าง หรือบ้านมาบหมู หมู่ที่ 8 บ้านหัวแท หมู่ที่ 9 บ้านแหลมโพ หมู่ที่ 10 บ้านแม่ระหัน หมู่ที่ 11 บ้านกร่างท่าวัว และหมู่ที่ 12 บ้านเหนือรุ่งอรุณ โดยเน้นการบูรณาการร่วมกับผู้นำท้องที่ หน่วยงานต่างๆ ภาคเอกชน การทำงานเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการขับเคลื่อนการทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่าง ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้นำท้องที่นำโดยกำนันอนุชิตโมลา กำนันตำบลบ้านกร่าง เป็นอีกหนึ่งกำลังที่ช่วยสนับสนุนขับเคลื่อนการทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่าง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่าง ได้กำหนดวิสัยทัศน์ บ้านกร่างน่าอยู่ ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาให้ครอบคลุม ครบทุกด้าน เริ่มจากด้านโครงสร้างพื้นฐาน โดยเน้นระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการ และระบบการคมนาคมที่ได้มาตรฐาน ด้านสังคม การศึกษาและวัฒนธรรม ส่งเสริมและยกระดับคุณภาพการศึกษาทุกระดับอย่างทั่วถึง ส่งเสริมให้ประชาชนอนุรักษ์ สืบสานศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านเศรษฐกิจและการเกษตร ส่งเสริมให้ประชาชนได้รับการพัฒนาอาชีพ ทักษะฝีมือแรงงาน พัฒนาเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ และมีรายได้มากขึ้น ส่งเสริมสนับสนุนกระบวนการผลิตและแปรรูปสินค้าเกษตรปลอดสาร บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่าง ได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่าง เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาที่จะนำไปสู่วิสัยทัศน์ บ้านกร่างน่าอยู่ โดยการพัฒนาแบ่งออกเป็น 7 ยุทธศาสตร์ ประกอบด้วย 1. ยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพ เน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการ และระบบการคมนาคมที่ได้มาตรฐาน เพื่อให้ประชาชนสามารถเดินทางได้โดยสะดวกและปลอดภัย พัฒนาการจัดการผังเมืองให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและครอบคลุมทั้งตำบล 2. ยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจและการเกษตร ส่งเสริมให้ประชาชนได้รับการพัฒนาอาชีพ ทักษะฝีมือแรงงาน มีการพัฒนาเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์และรายได้มากขึ้น ส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มทำการเกษตร ส่งเสริมสนับสนุนกระบวนการผลิตและแปรรูปเกษตรปลอดสาร บนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. ยุทธศาสตร์ด้านสังคม การศึกษาและวัฒนธรรม ส่งเสริมและยกระดับคุณภาพการศึกษาทุกระดับอย่างทั่วถึงและมีมาตรฐาน ซึ่งจะเป็นการรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ส่งเสริมให้ประชาชนอนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณี ส่งเสริม พัฒนา สนับสนุนสงเคราะห์เด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาส ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่งเสริมและพัฒนาสร้างประสิทธิภาพความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การรักษาความสงบเรียบร้อย การป้องกันบรรเทาสาธารณภัย 4. ยุทธศาสตร์ด้านการสาธารณสุข ส่งเสริมสนับสนุนด้านสาธารณสุข การขยายโอกาสเข้าถึงการบริการสาธารณสุขอย่างทั่วถึงและมีมาตรฐาน การป้องกันและระงับโรคติดต่อต่างๆ เช่นโรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การสมทบสนับสนุนงบประมาณให้กับกองทุนหลักประกันสุขภาพ การบริการด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง และบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง 5. ยุทธศาสตร์ด้านการจัดการน้ำ พัฒนาและปรับปรุงแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค รองรับการใช้ประโยชน์ของประชาชนโดยรวม ให้ครอบคลุมและอำนวยความสะดวกแก่การใช้บริการ 6. ยุทธศาสตร์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมและพัฒนาการลดปริมาณขยะมูลฝอยและการคัดแยกขยะ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนนำกลับมาใช้ประโยชน์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ส่งเสริมและรณรงค์ให้ประชาชนในชุมชนเกิดความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวทางในการอนุรักษ์ ป้องกันทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและยั่งยืน 7. ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการและการบริการ ส่งเสริมและพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการ การบริหารงานขององค์กรให้มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ส่งเสริม สนับสนุนเครือข่ายทุกภาคส่วน ให้เกิดความเข้มแข็ง และการมีส่วนร่วมในการทำงาน พัฒนาระบบขีดความสามารถการทำงานของบุคลากร ให้เกิดกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากการขับเคลื่อนภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาทั้ง 7 ด้านนี้ อันจะนำไปสู่บ้านกร่างน่าอยู่ ตามวิสัยทัศน์ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่างกำหนดไว้ จากความมุ่งมั่นตั้งใจในการบริหารงานของทีมบริหาร และพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่าง เรามีความคาดหวังว่า ประชาชนตำบลบ้านกร่าง จะได้รับการบริการสาธารณะที่ได้มาตรฐาน เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และยั่งยืนตลอดไป